สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ Florafauna AI นะครับ ในวันนี้เราจะมาทำตัว 3D Animation แบบน่ารักน่ารักกันนะครับ โดยขั้นแรกนะครับ ผมจะทำการ generate ตัวรูปภาพขึ้นมานะครับ ด้วยตัวโมเดล FluxDev นะครับ ผมจะใส่ prompt ว่าให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่เด็กเอเชียนะครับ ที่มีผ้าคลุมสีแดงในสไตล์ 3D Animation นะครับ ซึ่งก็จะได้รูปภาพที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เด็กน่ารักน่ารักแบบนี้มาเลยนะครับ แล้วในขั้นต่อไปนะครับ ผมจะให้ตัว Flora นะครับ generate มาเป็นมุมกล้องอื่นๆของตัวรูปภาพที่เราได้มานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมกล้องจากทางด้านหลังนะครับ โดยจะใช้เป็นโมเดล Gemini 2.0 นะครับ ก็จะได้รูปภาพประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะ gen ที่เป็นเหมือนแนวอื่นๆด้วยอย่างเช่น หันหลังแล้วก็มองไปทางขวานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะต่อมาจากรูปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นชูมือขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ผมได้มีการใส่ prompt ว่าให้ทำท่าเหมือนตั้งรับนะครับ แล้วก็เหมือนพื้นที่เท้านั้นแตกอะไรเงี้ยนะครับ โชว์ความ Impact ของตัวรูปภาพนะครับ โดยเราจะไปในส่วนของการทำแอนิเมชันนะครับ โดยรูปแรกในคลิปวิดีโอแรกนะครับ ผมใช้รูปภาพจากตัวที่เป็นหันหลังนะครับ กับตัวชูมือนะครับ มา combine กันนะครับ โดยใช้โมเดลที่ชื่อว่า King Pro Kling Pro 1.6 นะครับ ก็จะได้แอนิเมชันน่ารักน่ารักประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ผมได้ให้ generate prompt นะครับ โดยใช้ GPT-4o mini นะครับ ให้คิดไอเดียสำหรับทำ Social Media Short มานะครับ แล้วก็ให้เขียน Short Story สำหรับ Super Hero เด็กนะครับ แล้วก็นำ2เทคนี้ที่เรา generate มา มา combine กันนะครับ ก็จะได้ตัวเทคประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้เทคนี้มาแล้วนะครับ เราจะมา combine กับรูปอันนี้นะครับ ที่มีการตั้งรับท่าเท่ๆ แล้วก็มีพื้นที่แบบว่ามีการแตกที่พื้น เราจะมารวมกันนะครับ โดยใช้โมเดลที่ชื่อว่า Veo 2 นะครับ ก็จะได้คลิปที่แบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับสำหรับเอาไปลง Short ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการทำตัวแอนิเมชัน 3D น่ารักน่ารักแบบง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ